อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับ gta konshu City นะครับ วันนี้จะมาสอนการดาวน์โหลดนะครับ อันดับแรก เราเข้าไปที่ Discord นะครับ แล้วไปที่ Disc Server นะครับของ gta konshu City เราจะเห็นห้องหนึ่งชื่อว่า Link Download นะครับ เราจะเห็นห้อง Link Download ที่อยู่ด้านบนเรากดเข้าไปนะครับ แล้วมันจะมีไฟล์อยู่สองไฟล์ด้วยกันไฟล์ตัวเกมหลัก แล้วก็ไฟล์ Data ของตัวเกมหลักนะครับ อันดับแรกเราให้กดคลิกไปที่ลิงก์ตัวแรกนะครับ ลิงก์ตัวนี้ กดยืนยันเข้าไปแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมนะครับ ติดตั้งตัวเกมหลักตัว เอ พี เค นะครับ ติดตั้งตัวเกมตัวนี้ลงไปให้เรียบร้อย โอเค ต่อไปเรามาที่ไฟล์ที่สองครับ ตัวนี้ครับ ไฟล์ Data ของตัวเกมนะครับ เรากดดาวน์โหลด กดเข้าไปครับ กดเข้าไปแล้วก็กดไปที่ Google หรือโปรแกรมอินเทอร์เน็ตก็ได้นะฮะ เราจะเห็นตัวสีน้ำเงิน ให้กดที่ไฟล์สีน้ำเงินตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นให้ดาวน์โหลด แต่ตอนนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้ว โอเค ต่อไปเราจะสอนลง Data นะฮะ ต่อไปเรามาที่ อาร์ เอส นะครับ อาร์ เอส ใช้ได้ทั้ง Android สิบ สิบเอ็ด นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ Android ทุกรุ่น เราไปที่ที่เก็บข้อมูลภายในนะครับ กดเข้าไปเราก็ไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ จะเห็นไฟล์หาไฟล์ที่เราโหลดไว้คือไฟล์ตัว Data สามจุดหนึ่ง นะครับ กดเข้าไปในไฟล์นะครับ จะมีไฟล์ samp apk dot com เราคัดลอกเลยครับ คัดลอกเอาไปวางที่ไฟล์ Android นะครับ เราวางไว้ด้านนอกไม่ต้องเข้าไปในตัว Data นะครับ เราวางไว้เลย แต่ตอนนี้ผมลงไปแล้ว แต่ก็ลงทับไปได้ครับ เขียนทับเข้าไปนะครับ จะสอนไปทีละขั้น เรารอจนกว่าไฟล์จะดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ไม่ยากครับ เพราะว่าการแตกไฟล์ง่ายนิดเดียวครับ แค่ติดตั้งตัวเกมหลักแล้วก็มาลง Data แค่นั้นเอง เดี๋ยวเรารอลง Data เสร็จก่อนนะครับโอเค ตอนนี้ Data ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เราเข้าไปที่ไฟล์ครับ ไฟล์ด้านใน ไฟล์ samp apk นะครับ กดเข้าไป แล้วก็ไปที่ samp ไฟล์ samp นะครับ แล้วก็ไปที่โปรแกรม setting ini กดแก้ไขนะครับ เฉพาะครั้งนี้ แล้วก็แตะขีดสามขีดด้านบนนะครับ แก้ไข แล้วมาที่ name ครับ check name เราลบออกนะครับ ใส่เป็นชื่อนามสกุลนะครับ ชื่อจะขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ เอาเป็น king อ่ะ king แล้วก็ขีดนะครับ เราใช้เว้นวรรคไม่ได้ให้ใช้เป็นขีดนะครับ นามสกุลก็ขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ King Demon Lord แล้วกันนะ โอเค แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ แล้วก็บันทึกนะครับ บันทึกแล้วก็ไปที่ตัวเกมเลย โอเค กดบันทึกนะครับ กดต่อไป ไปจะเป็นไฟล์ตัวเกมนะครับ ไฟล์ตัวเกมหลัก โอเค แล้วเราจะมาสร้างตัวละครนะครับ ใส่รหัสลงทะเบียน รหัสหกหลักนะครับ หกหลักขึ้นไป โอเค เวลาล็อกอินทุกครั้งเราต้องใส่รหัสตัวเดิมนะครับ รหัสตัวนี้ เราจะตั้งรหัสว่าอะไรก็ได้ที่เราจำได้ ไม่จำเป็นต้องตามผมเสมอไปนะครับ ใส่รหัสอะไรก็ได้ เพศชาย คลิกแก้ไขนะครับ โอเค วันเดือนปีเกิดใส่เป็น สองเก้าทับหนึ่งทับหนึ่งเก้าเก้าเก้า ให้ใช้เป็นคริสตศักราชนะครับ ห้ามใช้เป็นคศนะครับ ใช้เป็นคศเท่านั้น แล้วแต่ที่เสร็จสิ้น โอเค แล้วก็แก้ไขนะครับ ยืนยัน ยืนยันข้อมูล โอเค คุณยังไม่มี whitelist นะครับ ต่อไปจะเป็นการสอนวิธีการกรอกข้อมูล whitelist นะครับ เราไปที่ Discord Server เหมือนเดิม วิธีการเข้าไปขอ whitelist นะครับ เราไปที่ห้อง เห็นห้องหนึ่งไหมครับ มันจะมีห้องกรอกข้อมูล whitelist โอเค จะมีสิ่งมีข้อความเก่าที่เขาค้างไว้อยู่ด้านบนอยู่แล้ว เราก็คัดลอกนะครับ คัดลอกข้อความมาวางไว้ โอเค ขอข้อมูลชื่อ โอ ซี โอ ซี ก็คือชื่อในชีวิตจริงของเรานะครับ โอเค ใส่ชื่อในชีวิตจริง อายุก็เป็นชีวิตจริงนะครับ เป็นใส่ชื่ออายุลิงก์ Facebook แล้วก็ชื่อ ไอ ซี เป็นชื่อที่เราแก้ไขไปในตัวเกมนะครับ ให้ใส่ชื่อเดียวกันกับในตัวเกมนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กให้เหมือนกันทุกอย่าง เวลาแอดมินให้ whitelist จะได้ง่ายนะฮะ มันจะได้ไม่มีปัญหายุ่งยาก ส่วนอายุ อายุนี่เป็นอายุในเกมเราจะเลือกเล่นตัวละครอายุเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือก เลือกได้นะครับ อายุนะผมเอาอายุจริงแล้วกัน โอเค นิสัยตัวละครเป็นนิสัยของเป็น character ของตัวละครนั้นนะครับ ว่าจะเอานิสัยยังไง เป็นคนว่าป่าเถื่อนนิสัยดีหรือ เป็นคนชอบเฮฮา ชอบพูดคุยหรือชอบความเป็นส่วนตัวอะไรก็ว่าไป อ่า ผมชอบความเป็นส่วนตัวนะ โอเค story ก็คือเรื่องราวความเป็นมาของชีวิตนะครับว่า เด็กคนหนึ่งเดินทางเข้าประเทศมายังไง อาศัยอยู่กับใครมากับใครอย่างนี้ การใช้ชีวิตในประเทศเป็นเรื่องราว story พูดง่ายๆเป็นชีวประวัติเล็กๆของตัวละครตัวนี้นะครับ กรอกข้อมูลให้ครบนะครับกรอกข้อมูลให้ครบตามที่เขาถามนะครับ
เออเออปอ
กรอกข้อมูลให้ครบทุกอย่างครับ ห้ามขาดแม้แต่อย่างเดียว แล้วลิงก์ Facebook ที่ใช้ให้เป็นลิงก์ Facebook โอ ซี เท่านั้นนะครับ แอดมินจะได้ตามตัวได้ว่าคนนี้ใครเล่น จะได้ตามตัวถูกนะว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ว่าใครอายุเท่าไหร่แล้วทีนี้เรามาที่ห้องรอสอบ whitelist นะครับ เข้ามาห้องรอสอบเดี๋ยวแอดมินจะดึงเราไปสอบ whitelist เองการสอบ whitelist ก็กด อาร์ พี กด อาร์ พี ทั่วไปแล้วก็กดประเทศกดเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ มันจะมีห้องลิงก์กดประเทศอยู่เราสามารถเข้าไปอ่านได้ ก่อนจะเข้าไปสอบนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอน การเล่นนะครับ จะมาสอนเกี่ยวกับการ เล่นการฟาร์มการ craft จุด craft อาวุธต่างๆ ภายในประเทศนะครับ